กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องตี๋งับเหมือนเดิม พอดีว่า ผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ พอดีว่าผมแบบ โทรศัพท์มันพังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ คือโทรศัพท์มันไม่มีแล้วตอนนั้นอะ เสียดายอะไม่ได้บอกขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วอะ มันมันมันนานมากเลย วันนี้เราก็จะมาเริ่มคลิปอันแรกของ ปีนี้ด้วย map กล่อง อืมมัน map กล่อง ทำไมรู้ไหมครับ เพราะทำไมผมผมเลือก map กล่อง มันคือการที่เอา Skibidi Toilet นะครับ ก็คือหัวโถส้วมนั่นแหละ เอามาบวกกับกล่องนะครับ เนี่ยมันก็กลายเป็นเงี้ย มันกลายเป็นเงี้ย โอ้อีฟอร์ดแบโอ้โอ้ยโอ้โอ้โยโอ้โอ้โยโอ้ ช่าง อืมหัวทองผมกิน อืม ไม่มีอะไรไปเถอะ ไปกันเถอะเราไปกันเถอะเราเราจะถ่ายเทคเดียว ตอนนี้มันก็มืดแล้ว ตอนนี้เวลา สองทุ่ม หืมมืดมากเลยนะเนี่ย โอ้ก็คิดว่าจะสามทุ่มไป เราไปเริ่มกันเถอะ ใครโรงเรียนปิดแล้วมั้งเอ่ย โรงเรียนผมใกล้จะปิดแล้ว ตอนนี้คือวันพรุ่งนี้ก็กีฬาสีสองวันแล้วก็ปิดเลย ดีมาก ทำงานค้างอย่างงานอย่างนานเลยโห เยอะมาก ไม่น่างานค้างเลย คนอื่นก็อย่าไปหาดองงานกันนะครับ อือหือ เยอะมากจริงๆ ไป เราอันนั้นกัน เอ่ม เออ ผมกดเล่นไม่ได้ ผมซื้อไปแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไง ซื้อได้แล้ว เอ้ย ไป เราไปเริ่มด้วยโหมดปกติ พวกแกสู้ข้าไม่ได้หรอก นี่อะไรโอ้ยไปจบเกม เฮ้ย มีตังค์ด้วย โอ้ว้าว อืมงง โอ้ย ไปตีสวย อุ้ย ตีแรงมากนะครับตัวนี้ เพิ่งซื้อมา เพิ่งเล่นได้ไม่กี่วัน เอ้ย ไม่กี่นาที เอ้ย ถูกแล้ว เมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วนะฮะ เข้ามาเล่นก่อนแป๊บนึงค่อยถ่ายคลิปนะฮะ เข้ามาเช็คนะฮะว่ามันดีไหม มา แกสู้ข้าไม่ได้หรอกช่า เออ พวกนี้มันกระจอกเกินไปนะ พวกเราเก่งเกินไง เราเก่งเกินไง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วทำให้ตัวนี้ได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมฝากกดใจด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าคุณไม่กดนะ มันจะต่อยหน้าคุณเนี่ยยาเนี่ย มันจะต่อยหน้าคุณนะเนี่ย มันก้าวร้าวเนี่ยตัวเนี้ย แข็งแกร่งนะครับ เราไปช่วยคำ Cameraman กันก่อน เออมัวแต่พูด ไม่ได้ช่วยเลยไม่นะ โหเขาเก่งกว่าเราอีกอ่ะ เขามีปืนอ่ะ เรามีหมัด แล้วก็ ส้นเท้า หืมเตะตี อืมคาราเต้ คาราเต้ พวกเราเก่ง คาราเต้ไป เออ เตะไง โหทุกคนดูมันเตะ เออ นี่ เป็นไง วิชา กังฟู เรียนจาก ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือมันเท่ ดี ดีกาดทำไม พวกแกเจอข้าแน่ ทุบ อืม โอ้หายเลยท่านผู้ชม ตี ตี อืม เอ๊ะ อ๋อ จ้ะ เจ้ากองตี เตะเลย เตะเออคู่กระเด็นอย่างไกล อืมตี ตี พวกแกน่ะ เข้าใกล้ฉันไม่ได้หรอกเจ้าพวกสกปรก เฮ้ย ไม่นะ ถ้าเรากำลังเป็นอันตราย รีบไปเออพุ่งไป อู้ ว้าวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่ ไม่นะ ไม่ เทเลโฟนเราตายแล้ว โอ้หัวสั่นด้วย หัวสั่น กำลังเสริมกำลังเสริมอ๋อกำลังเสริมมาแล้ว เย้ มาแล้วนะครับ แมวอ่ะ เอาลืมอ่าน ไม่ ช่างเหอะ คงไม่มีหรอกมั้งจ้ะ จะพวกโถส้วมอย่าจ้ะ ไม่ ไม่ดิเจ้าพวกกอง เตะแบบกังฟูจ้ะ ไปไกลเลยอ่ะ ข้ามาช่วยแล้วคาเมล่า มันเรียกคาเมล่าได้ไหมมันเป็นแบบ หัว มันเป็นที่ส่องทางไกลอะที่ส่องทางไกล เรียกว่าเจ้าพวกที่ส่องทางไกล มันชื่ออะไร มันชื่ออะไรนะ กล้องส่องทางไกลมันชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่ออะ ผมเรียกว่า Telescope Man เลือด จะ Telescope Man เอ้ยเรียกสั้นๆเลย ตั้งชื่อให้มันว่า ว่า ว่า ว่าเทเล โอเค เราเรียกชื่อสั้นๆเทเล เจ้าเทเลเอ โอเค เทเลเอ ชื่อโคตรดีอะ ไปกันเถอะ ชื่อผมอยู่บนหัวเลย บนหัวเลยนะ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เออ เออเออเออเกิดข้อผิดพลาด เออผิดพลาดไปใหญ่เลย อันนี้ออกไปอันนี้ออกไป เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าไปสนใจ อืม เรามาเล่นกันต่อเตะ ไม่นะแกทำเพื่อนฉัน พุ่งเข้าไปเตะอืมกระเด็น พุ่งไปเตะอืมไม่โดน เมื่อกี้เราเตะกัดอย่า เยี่ยเออ เตะช้าอยู่เนี่ยแต่แรงอืม วัดใช่ลุงโป้งนี่ยังไง พุ่งไปเตะโป้ง พุ่งไปเตะเอา เอาเอาเอาพุ่งไปเตะ เอาเอาเอาโอ้ไม่เท่เลย เมื่อกี้พลาดนิดหน่อยช่าง ช่างค่ะเอ้ยช่างมัน เอ้า อุ้ยคาเมล่าเก่งมาก เรามีตังค์อยู่แปดสิบบาทซื้ออะไรนะมั่ง ไปให้คาเมล่าเขาสู้ไปอุ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> อะไรอ่ะ เออว้าว ปืนลูกซอง ปืนอะไรดีอ่ะ ซื้อนี้มาซื้อมา อุ้ยอันนี้ อะไรอ่ะ โอ้ซื้อมา เฮ้ยมีคนมาช่วยเราแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยผมโดนลุมผมโดนลุมอย่า เย้ขอบคุณนะที่มาช่วย ช่วยกันเริ่มได้ช่วยกัน ประเทศเราจะสงบสุข ประประเทศเทเลเอ ใช่ประเทศเทเลเอนี่แหละ ประเทศบล็อกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ประเทศ telephone นะประเทศ telephone เราจะปลอดภัยใช่ไหมเทเลเอ เทเลบี เอบี อี ซี เอฟ จี เอช ไอ เจ เค เอ้ยไม่ใช่ละ พูดมั่ว มันเหลือตรงไหนอ๋ออยู่นู่น ข้ามาแล้วเยอะเอา กดผิด skill ถ้าไม่โดนด้วย ไปกันนะครับไปต่อจ้า จ้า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  เราเก่งเกินครับ เก่งเกินไงมันเลยไม่สนุกอุ้ยกล่อง airdrop ท่านผู้ชม airdrop มา เปิดสิ อะไร อุ้ยอุ้ยมันระเบิด กล่องนี้จะระเบิดไหมเนี่ย อุ้ย กล่องนี้ไม่ระเบิดอ่ะ เดี๋ยวของเราหายไปไหน คลัง item อะไรอ่ะ อ้าวมันมีอีกนี่ท่านผู้ชม อ้าวมันอยู่ในนี้เต็มเลยอะ คว้าเอาไว้ เอ้ย ผิด เอาเราเอาปืนจรวดนอนแล้วกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมไปหาวิธีทำให้มันแบบเหมือนคอมกัน ทำให้มันใส่ได้หลายช่อง ไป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 กันต่อ นี่เราเปลี่ยนจาก อุ๊ยไอ้นั่นมา ไม่นะ พวกเราจะตายกันหมด โอ้ย โอ้ย มันไม่ มันฆ่าลูกน้องเรา เราไม่ยอมหรอกแก แกทำอะไร <laughs> พลังแห่งปืน นี่ เป็นไงทุกคน เรามีปืนแล้ว แต่เราเป็นแขนจักรกล อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ปืนแรงเกิน เดี๋ยว ไปยิงมัน ทุกคนยิงโคตรว่าวอ่ะ ผมยิงแบบโคตรมั่ว ยิง ปูม อุ้ย สี่สิบสอง damage อุ้ยท่านผู้ชมแรง แรงมาก ยะยะ อุ้ย เดี๋ยวผมโดนอะไรตี ผมเจ็บ มานี่ อยู่นู่น จ้า อุ้ยท่านผู้ชมมันมีตัวยิงระยะไกล ฟุบ อืม หลบได้ อุ้ย หลบไม่ได้เม็ดนึง เฮ้ย มันวิ่ง มันกล้าวิ่งเข้ามาหาผมเรียบร้อย ดูชัดทีเดียวแตกเลย นี่เป็นไง เราเก่ง อุ้ย อย่า อย่า เท่ระเบิด ไป ไปกับฐาน ไม่นะ เอ๊ะ เอ้า ไม่นะ พวกคาเมล่าเราหาย เอ้ย เทเลโฟนบีเราหาย เทเลโฟนล่างบิ๊กอะ หายไปไหน ตายแล้วเหรอ ยิง หน่วยรบพิเศษ เตรียมตัวยิง ยิง ตูม ตูม อุ้ย ท่านผู้ชม ตัวใหม่ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยแกน เป็นไงล่ะ โอ้ทุกคน damage ต้องร้อยหกสิบสามเนี่ย เฮ้ย ไม่นะพวกแก ทำไรนะ เฮ้ย มาฆ่าลูกน้องเรา อุ้ย อุ้ย ทุกคนมาจับผม อุ้ย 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 ผมตาย โห แรงเกิน เฮ้ย มีเจ็ดร้อยบาท ซื้ออะไรได้มั่งเลย เจ็ดร้อยบาท ซื้อตัวนี้ดีกว่า อืมมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม โคตรเท่เลย เฮ้ย ดูดิกระโดดหนึ่งสองนี่ นี่ไง หมัดธรรมดาอุ้ยมีมีดด้วย เท่เกินอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยะยะ โอ้ยปืนยิงไม่ได้ปืนบักยะ ยะ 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 เลือดเรามีหกร้อยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะที่เขียนผมหายไปไหนนะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งตีมาอุ้ย โหทุกคนมันตีเรากระเด็นเลย เดี๋ยวนะ ที่ระบายอยู่ไหนนี่ เอาเราเจอละ นี่นะเลือดผมแล้วก็ stamina stamina ทำไมมีทำไมมันมีศูนย์ เอ่อช่างมัน เออเอาเอาเอาไว้ตรงไหนเอาเอาเอาไว้ตรงไหนดี เอาเอาไว้ตรงไหนดีท่านผู้ชม เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดโอเคเอาออกได้แล้ว เฮ้ยจุ๊บ ผมหลบได้ผมเอออุ้ยผมโดนท่านี้แล้ว ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่จะตายไม่ได้ เฮ้ยเรารอดทุกผู้ชม เราฆ่ามันได้แล้ว แต่เลือดเราเหลือน้อยมาก เดี๋ยวนะเรามีอาวุธไหมอ่ะ ดูคลังก่อน เฮ้ยอาวุธที่ซื้อมามันหาย ไม่นะ เฮ้ยรู้แล้วนี่ไง ซื้อมา นั่นไงอุ้ยท่านผู้ชมบอสมาอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ต้องไปช่วยช่ะ จ้ะฟุบ อืม แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ อืม อุ้ยมันยิงแรงมากคุณผู้ชมเอ้ยมันตีแรงมาก โอ้ย นั่นแหละให้ท่าน อย่า ยิงฆ่ามันฆ่ามันอย่าอุ้ย ท่านผู้ชมนั่นแหละลูมัน อุ้ยมันจะยิง อุ้ยมันมาเต็มเลยท่านผู้ชม ไม่ แก อย่าอย่า ไม่นะท่านผู้ชมเราจะสู้ไม่ไหวเราไม่ยอมนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน ไม่แกทำเพื่อนฉัน จ้ะ เฮ้ยมันมีสองตัวเฮ้ยหลบได้ อืม สปีกเกอร์แมนช่วยสวยอุ้ยเราจะตาย ไม่นะสปีกเกอร์แมน เรามาช่วยนายแล้ว เออ อุ้ย เรามาช่วยไม่ทัน เออ เออ โอ้ว้าว ตีแรงมากท่านผู้ชม จ้ะเราไปช่วยพวกนั้น เฮ้ย ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่ แกตายซะเถอะอย่าอย่าอย่า Sonic Boom อะ เดี๋ยว อย่านะยิงมันทางข้า อืม ตี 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 โอ้ย ข้าไม่ยอมหรอก จงเชื่อมั่น อาจ้า ตี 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 อาจ้า ยาจ้า ตี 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 เย่ผ่านแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้นะเราอยู่อยู่ที่สิบสองแล้ว ตังค์มีอยู่สี่บาท โอ้ my god น้อยมาก เฮ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชม อย่า ไป อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม เกือบตาย อุ้ย อย่า อุ้ย อุ้ย ได้จ้ะอย่าอย่า อุ้ยอุ้ยมันตี อุ้ย อุ้ย เราเกือบตายท่านผู้ชม ไอตัวเล็กจะหนีไปไหน แกไม่ฆ่าสักที ข้าไม่นะ เรากำลังจะตาย เราเริ่มเบลอร์ เราจะสู้เพื่อชาติ ย่า ข้าไม่ยอม ตาย ข้าจะตายด้วยความเสียเกียรติ ถ้าข้าตาย ข้าขอตายยังมี อ้า โอ๊ย โอ๊ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว เอื้อ ไม่นะ เราตายแล้ว โอ้ไม่ ก็คือ เราไปได้แค่สิบสามเองท่านผู้ชม ไม่ แต่ว่าตอนนี้นะ เวลาผมก็หมดแล้วนะครับ ขอกราบ ขอกราบจบเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ยหาที่ยืนแป๊บ อืม ได้ละ ขอ กราบขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูมาถึงจนถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วจะทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้น ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบาย